สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะค่ะ
สวัสดีครับ ปะกับครูหนานแหมแล้วครับ วันนี้เฮามาอู้กั๋นเรื่องขึดต่อครับ คราวที่แล้ว เฮาอู้กั๋นเรื่องก๋านถมน้ำบ่อนะครับ หรือว่าก๋านถมน้ำบ่อตี้บ่ใจ๊แล้ว ตี้เปิ้นฮ้องว่าน้ำบ่อห่างนะครับ ถ้าใผไปถมถือว่าขึด ก็คือเป๋นกาลกิณีนะครับ หรือว่า <coughs> คนตี้น้ำบ่อห่างตี้บ่ใจ๊แล้วก็เอาหลังคามามุงนะครับ ก็ถือว่าเป๋นขึดต๋ามความเชื่อของคนล้านนานะครับ จะทำหื้อชีวิตบ่รุ่งเรืองนะครับ บางครั้งก็ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ถ้าแก้บ่ตันก็ถึงขั้นเสียชีวิตไปก็มี ต๋ามตี้ครูหนานได้ลงในคลิปก่อนนะครับ ในก๋านขึดเรื่องก๋านถมน้ำบ่อ ถือว่าเป๋นก๋านขึดหลวงเลยนะครับ สำหรับวันนี้เฮาจะคุยกั๋นเรื่อง เมื่อมันขึดแล้วจะมีวิธีแก้จาใดนะครับ มันมีวิธีแก้อยู่ว่าถ้าตกขึดอะหยังก็จะมีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวครูหนานจะชี้แจงหื้อฟังว่าวิธีแก้ขึดเนี่ยมันต้องเยียะจาใดพ่องนะครับ ครับ วันนี้ครูจะอู้หื้อเธอเขาฟังเรื่องขึด จากคลิปต่อคลิปตี้แล้วตี้ครูทำเรื่องขึด เปิ้นว่าถมน้ำบ่อ ฮู้จักน้ำบ่อก่อ น้ำบ่อก็คือบ่อน้ำนะครับ ถ้าเฮาถมเนี่ย ถ้าเฮาบ่ใจ๊แล้วมันเป๋นน้ำบ่อห่างเนี่ย ถ้าเฮาไปถมเนี่ย คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าขึด ขึดก็คือเป๋นกาลกิณี เป๋นสิ่งตี้บ่เป๋นมงคลเนาะ เช่น อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเนี้ยนะครับ วันนี้ครูจะต่อจากคลิปที่แล้ว ถ้าใผอยากฮู้ว่าขึดคืออะหยัง น้ำบ่อห่างเป๋นจาใด วิธีปิด วิธีเปิดอะหยังเปิ้นเยียะจาใดนะครับ เฮาไปดูกั๋นในคลิปตี้ครูได้ทำไว้คลิปที่แล้วนะครับ แต่วันนี้เฮาจะคุยกั๋นเรื่อง เมื่อมันขึดแล้วเฮาจะแก้จาใด นะครับ สมมุติว่าเราไปถมน้ำบ่อ คนเฒ่าเปิ้นว่ามันคึดเนอะ บ่ดีนะ หื้อไปแก้เหียนะครับ มันก็จะมีวิธีแก้ เช่นนะครับ นิมนต์ตุ๊เจ้ามาถอน เปิ้นฮ้องว่าถอนคึดนะครับ ก็จะมีก๋านทำสตวงเนาะ สตวงอยู่สี่ใบ แล้วมันก็จะมีพิธี มีกำถอน มันเป๋นกำถอนคึดนะครับ สำหรับกำถอนคึด เดี๋ยวเฮาจะไปปะกับผู้ฮู้หนึ่งคนนะครับ ซึ่งคนนี้ก็เป๋นเปื้อนครูหนานนะครับ เป๋นหนานเหมือนกั๋น แล้วก็เป๋นทำหน้าตี้เป๋นมัคคทายกนะครับ หนึ่งในสามของวัดพระธาตุหริภุญชัยเนาะ เดี๋ยวเฮาไปปะกั๋นว่าจะเป๋นใผนะครับ เดี๋ยวนี้ครูมาอู้หื้อเขาฟังว่า เวลามันตกคึดเนี่ย มันยังมีวิธีแก้อยู่ ถ้าแก้ตันก็บ่เป๋นหยัง ถ้าแก้คึดบ่ตันเนี่ย บางคนถึงชีวิตอย่างคลิปก่อนตี้ครูได้เล่าไว้นะครับ สำหรับวันนี้เฮาก็ปะกั๋นแค่นี้นะครับ สำหรับเล่าหื้อฟังว่าก๋านตกคึดเป๋นจาใดนะครับ วันนี้ครูหนานปามาอยู่บ้านปี้หนานอ่านนะครับ มหาเกียรตินิยม คำจินนา ซึ่งเป๋นหนึ่งในสามนะครับ ปู่อาจ๋ารย์วัดพระธาตุเนาะ วันนี้มาถามปี้หนานนะครับว่า ถ้าเฮาถมน้ำบ่อแล้วมันตกคึดเนี่ย เฮามีวิธีแก้จาใดครับ
ครับ
พูดดังๆ
สำหรับความเจื้อนะครับ ในโบราณบ้านเมืองล้านนาไทยของเฮานะครับ ว่าถ้ามีก๋านคึดกู้สิ่งกู้อย่างนะ ล้านนาจะเจื้อว่ามีวิธีก๋านคือก๋านถอนนะครับ สำหรับก๋านคึดถมน้ำบ่อนี่เนาะครับเนาะ ในโบราณประเพณีเปิ้นจะนิมนต์พระมาถอนสี่รูปนะครับ มีสตวงใหญ่นึ่งสตวง
อ๋อ
แล้วก็มีสตวงน้อยสี่สตวงนะครับ แล้วก็มีควักแม่ธรณีตวย
อ๋อ
โดยมีความเจื้อว่าสัพพะคึดตังหลาย คือคึดตังหลายเนี่ยจะได้ออกไปจากต๋นตั๋วของผู้ตี้ตกคึดนั้นนะครับ
เอาไปถอนตี้น้ำบ่อเลยเนาะครับ
ครับ เปิ้นจะถอนกั๋นแวดรอบๆ น้ำบ่อนะครับ รอบๆ น้ำบ่อ โดยตี้อาจจะมีป้อหนานเปิ้นองค์ก๋านก่อน
อ๋อ
นะครับ เปิ้นองค์ก๋านพญาพิษณุ
อ๋อ
เนาะ แล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะได้ขึ้นขันครู แล้วก็สวดมนต์ กำแรกไปบทแรกนี่ไปสวดเมตตัญจะครับ
อ๋อ
คือหยาดน้ำหื้อกับสรรพสัตว์ หรือว่าภูตผีปีศาจเตวบุตรเตวดาตังหลาย
อ๋อ
หลังจากนั้นไปเปิ้นก็จะขึ้นนะโมสามจบ แล้วก็ถอนบทสุณาตุเมภันเตสังโฆนะครับ สามรอบนะครับ ทุติยัมปิ ตติยัมปิ หลังจากนั้นก็จะได้ถอนเอาสตวงสิ่งบ่ดีบ่งามตังหลายออกไปนะครับ
อ๋อ
เอาไปไว้นอกบ้าน
ขอปี้หนานแซมเปิลสักหน่อยเหรอ สุณาตุเมภันเตนั่นนะ
มันบทถอนน้ำบ่อนะครับเนาะ มันก็จะมีคำว่า สุณาตุเมภันเตสังโฆ ยะทิสังฆัสสะ ปัตตะกะลังสังโฆ อะยัง อุทกะกุมภัง ปีจะสีโล สีละตาละวัตถุสมิง ปฐวียัง ปัตตัง ปัสสติ สัพพะมหาอุปทัง สัพพะปริกะโทสัง อุทยะ เอสายติ
อ๋อ
เนี่ยครับ สามรอบ
อ๋อ อันนี้คือปี้หนานอ่านแซมเปิลหื้อดูนะครับ อันนี้นะครับ มันเป๋นความเจื้อของคนล้านนาเนาะปี้หนานเนาะ
ครับ
มันเป๋นเรื่องตี้เฮาต้องเล่าหื้อลูกหื้อหลานฟังนะ บ่อั้นมันบ่มีแล้วนะครับ วันนี้ครูหนานก็ได้มาหื้อปี้หนานอ่านเนาะ อู้หื้อฟังว่าเวลามันตกขึดแล้วเฮาจะแก้จาใดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณปี้หนานอ่านนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมีกิจกรรมร่าเริงกั๋นต่อสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับปี้หนานครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการถอนขึดนะครับ หรือว่าการแก้ไขหลังจากที่ตกขึดแล้วนะครับ แก้ไขจาใดนะครับ ครูหนานก็ได้ทำไว้ในคลิปนี้เพื่อหื้อคนที่ได้เข้ามาศึกษาได้ฮู้นะครับ วิธีแก้ไขว่าถ้าคนเฮาตกขึดแล้วเฮาจะแก้จาใดนะครับ ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์เกียรตินิยมนะครับ ตี้ได้หื้อความฮู้เกี่ยวกับวิธีการแก้ไขการตกขึด หรือว่าการถอนขึดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะก็ฝากไว้เต้าอี้นะครับ จะใน EP ต่อไปนะครับ จะเป๋นเรื่องหยังนะครับ ตี้น่าเรียนรู้ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเจอกั๋นใน EP ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ พูดดังๆ หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ